สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้หนิงกับพามารับชมบรรยากาศการซ้อมรำของทีมนางรำจำปาดงอีกวันหนึ่งนะคะ ก่อนวันรำจริงนะคะ วันนี้ก็มารอนางรำแม่ๆ น้องๆ ชาวบ้านจำปาดงนะคะ วันนี้มีแขกพิเศษนะคะ มาเยี่ยมจำปาดง สวัสดีค่ะครูสุ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีอะไรพิเศษไหมคะ
สมาชิกใหม่
มีเด็กใหม่เพิ่มใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ เดินทางไกลมาจากชลบุรีใช่ไหมคะ คุณสายชน
มาลำมาลำ
เด็กใหม่นะคะ วันนี้เราต้องต้อนรับเด็กใหม่ใช่ไหมคะ วันนี้ต้องติวเข้มพิเศษค่ะ วันนี้ต้อนรับ เอฟ ซี คนสวยของเรานะคะ คุณสายชน
มีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวถามแน่อันนี้เขาเจ้าจะสอบจ้า เขาเจ้าบ่จะเอาไปหมดไหม
ถ้าถ้าคุณแม่ให้หมดก็เอาค่ะ
ผู้ใดมาอ่านไล่ถึงปั๊บพะนะ
วันนี้มีเด็กใหม่มาฝึกรำด้วยนะคะ เอฟ ซี จากชลบุรีนะคะ คุณสายชนคนสวยนะคะ เพิ่งจะเดินทางมาถึงเมื่อตอนเย็นนะคะ วันนี้ก็มาร่วมฝึกซ้อมท่ารำด้วยนะคะ สู้ๆค่ะ วันนี้พร้อมเพรียงสวยงามมากค่ะ
วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกอยู่สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ปู่นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา
เพิ่งมาซ้อมวันแรกแต่น่าจะแอบซุ่มทำการบ้านคนเดียวนะคะเนี่ย
ด้วยแรงศรัทธา จึงมาหา ปู่
เก่งมากค่ะ
ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี
สู้ๆค่ะ
องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำพา อิมินาสกาเลนะชัยยะชัยยะปาริจิตนาคราชมหาลาภังประสิทธิเมนะมะนาโค
นางรำตัวน้อยนะคะ
อิริยะเมตไตรโย
เก่งๆกันทั้งนั้นจ้า
โพธิสัตโตนะโมพุทธายะ
สวยงาม ฝั่งนี้ก็ครูน้องอ้นนะคะ เป็นผู้คุมเด็กๆนะคะ
วอนไทยเทวาลูกตั้งสัจจาต้องมาหาปู่
อนาคตนางรำตัวน้อยนะคะ
ปู่ปาริจิตคำชูให้ลูกรู้สู้กับปัญหา บนทางก้าวย่างแสงสว่างได้ผู้นำพา ให้ลูกก้าวข้ามปัญหา
ข้างหลังก็มีค่ะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงมาหาปู่ ปู่จ้า ลูกมาแล้วนะลุงพล หมู่มารผจญ หลุดพ้นด้วยบารมี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง ปู่จ้า ลูกมาแล้วจำปาดง ลูกก้มกราบลงหนุนนำด้วยบุญความดี องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารไพรีกราบปู่ลงทินดินนี้ขอบารมีองค์ปู่นำทาง
สู้ๆค่ะ
กราบปู่ลงทินดินนี้
ใครแวบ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 
มีปาริจิตนา
แวบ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 
เออ เอาอัน สีขาวอัน
ครูยิ้มทำอะไรอยู่คะ ยากเวียกเหรอคะ
ยากเวียกค่ะ
ครูยิ้มบอกว่ายากเวียกค่ะ ครูยิ้มบอกว่ายากเวียกค่ะ แม่แม่ลำสวยมากค่ะวันนี้ เก่งมากค่ะ สู้ๆค่ะ แม่แม่ลำสวยทุกคนเลยค่ะ แถวท้ายสู้ๆ สวยค่ะ สวยงามค่ะ
เอ๋ยมือปัดนอละแม่นโยบา
อย่าถ่ายโดนรับอาย
โอซา
<laughs> แวบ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 
ที่บ้าน
สวยงาม
สู่คนละสู่คนเฮาเออสู่คนละสู่คนเฮาเออ
มาดูแม่แม่นางรำยั่วๆกันนะคะ สวยงามค่ะ อ่ะ ยวกยวกหน่อยค่ะ
ค่ะสู้ค่ะ
ผู้สาวอายกล้องเหรอผู้สาวนะ
ปาริจิตได้บุญลุน ลูกหลานมาขอให้ปังขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยสิรวย
เก่งค่ะแม่แม่สวยงาม
สุขลง หมดยากทุกความกังวลขจัดตัดผลระเดียวโรคโรคา
สู้ๆค่ะ
ทานเอ๋ยกกอกเฮานอละแม่นแห่งนี้กกตกดงหลวงนำทางมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเออ
มาดูน้องๆหนูๆยั่วๆกันนะคะ
เอ๋ยผมสิลำนอละแม่นลงไว้ สมใจนอเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านละแม่นล้นเต็ง รวยสิ่งรวยทำนำเด้อรวยสิ่งรวยทำนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
สวยงามค่ะ ระหว่างพักซ้อมนะคะ พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะ ระหว่างพักซ้อม ฝั่งนี้ทำอะไรกันคะ
Happy birthday ไปแล้วค่ะไปแล้วนู่นของเจ้าของวันเกิด
ไหนคะ ไปแล้วเหรอคะ Happy Birthday นะ <laughs> มาไม่ทันเค้กเลยค่ะ
แจกเด็กน้อยไปแล้วค่ะ
ระหว่างพักซ้อมนะคะ อันนี้แพ็กทีมสีเขียวเหรอจ๊ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ระหว่างพักซ้อม เด็กๆเล่นอะไรกันคะ เล่นเกมเหรอคะ เด็กๆเล่นเกมแล้วแม่ๆเล่นอะไรกันคะ เด็กๆเล่นเกมแม่แม่เล่นอะไรกันคะ เล่นบักลีเหรอคะ วันนี้แม่แม่รำสวยแล้วค่ะ สวยมากค่ะสู้ๆค่ะ บรรยากาศการซ้อมรำคืนนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ
ไปก็จะไป รำวง
เราจะไปเที่ยวรำวงกันเหรอคะ ไปเที่ยวรำวงใช่ไหมคะ จะไปย้อนยุคกันใช่ไหมคะ นำทีมโดยย่าพี่มานะคะวันนี้ เจ็บแอลโอ้ย่าพี่มาเจ็บแอลค่ะ
ตอนซ้อมนี่ปวดเอวค่ะ แต่ว่าเจอรำวงสู้ตายค่ะ
ใช่ไหมคะ รอดูย่าพี่มาจะออกสเต็ปที่รำวงย้อนยุคนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทุกคน บุยบุยบ๊ายบายค่ะ